ก็ได้ยินอย่างนั้นน่ะเขาพูดกันน่ะเขายังไม่ได้บอกว่ามันออกเบิ้ลตัวไหนน่ะแต่ถุง
เออเออ
อืม
เงินชอบตัวนี้นะ ก็มาหาแม่เฮียงแม่เฮียงพอดีแม่เฮียงซื้อไว้ตั้งหลายขวดใช่ไหมแม่เฮียงก็เลยให้กินหมดเลยแม่เฮียงน้ำแดงแม่เฮียงก็หมดแล้วพอดี
อืม อืม อ๋อ อืม
แล้วก็แม่เฮียงบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ลูกหนูจะไปไหน
อืม
พากันไปไหนกัน
อืม
แม่เฮียงก็เลยบอกว่า ผมจะไป กองสลากครับ
โอ
โอ
มันเขี้ยวว่าอย่างนี้
้ อืม
อ่า
ก็เลยบอกว่าครับพากันไปดีนะลูกแต่ดื้อนะแม่เฮียงบอกอย่างนี้
โอ้
มันก็บอกครับไม่ดื้อครับ มันก็ไปใช่ไหมพ่อไหวฟังดีๆนะ
ฮะ
มันเข้าไปใช่ไหม
ครับ
เข้าไปกันหลายคนไปแล้ว ก็เข้าไปนั่งแล้วคนที่เขาอยู่ข้างหลังของเงินใช่ไหมเขาคุยกันนะพ่อไหว
ครับ
เอาให้ฟัง เขาคุยกันของเงินก็แอบหูแอบฟังเขาคุยกันน่ะ
โอ้
เขาคุยกันอยู่ข้างหลังใช่ไหมเขาบอกว่า เรางวดนี้นะ เราให้เขาซื้อเยอะๆ ที่เลขมันดังๆน่ะให้เขาซื้อไปเยอะๆแล้วเราก็เปลี่ยนเลขใหม่ได้ไหมเขาคุยกันอย่างนี้เอ้าเขาเปลี่ยนเลขใหม่ยังไงล่ะ
โอ้ โอ้ กองสลาก
ผมเงินขนคิงลุกเลยนะพ่อไหว
โอ้กองสลากว่ามาให้สั่นติ
ใช่ครับเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ
ผมมัน้เป็นที่บอก เอียงเอียงเอียงหูฟังคุยกันใช่ไหม
โอ้เขากระซิบกัน
ครับ แล้วก็กุมารเขียวก็บอกว่าเอ้าเงินมันเปลี่ยนกันแล้วนะมันหลอกคนซื้อให้เยอะๆเลยมันรัฐบาลมันบอกว่า
อืม โอ้
ก็เปลี่ยนเลขใหม่ไปเลย
โอ้
ว่าอย่างนี้แหละ เขาบอกว่ายังไงนะ
ตัวใดนั่น เออ
เขาบอกเขาจะเปลี่ยนเลขเป็นเลขเบิ้ลนะ
โอ้
เลขเบิ้ลนะ
ครับผม
ระวังนะเลขเบิ้ลนะมันเป็นบอกวันใช่กุมารเขียวบอกว่า
ครับผม
เงินมันบอกวันอาทิตย์ด้วยนะลูก
อืม
บอกวันอาทิตย์ด้วยนะ
อืม
ถ้าเราลูกกุมารเขียวบ้าพูด ตกใจเขาพูดกันว่าจะเบิ้ลไง
เออ
เรียกถุงเงินลูกบ้าแล้วถุงเงินก็ตีกุมารเขียว พูดเราลูกได้ยังไงบ้าเราเป็นเพื่อน
เออ
อืมเพื่อนกันสิ
มาเรียกเราลูกบ้าหรือเปล่า
อืม
ผมไม่เราตกใจคุยกันว่าเรียกออกเบิ้ลไง
เออ
อืม
เราก็เลยพูดตกใจเลยกุมารเขียวพูดอย่างนี้เรียกถุงเงินลูกลูกได้ยังไงบ้าหรือเปล่า
อืม
มาเรียกลูก
อืม
กุมารเขียวเป็นบ้า มาเรียกถุงเงินลูกได้ยังไงเราเป็นเพื่อน เขาคุยกันเขาบอกเบิ้ลนะพ่อไหว
อืม
อืม
จะเปลี่ยนใหม่นะเขาจะเปลี่ยนเลขใหม่ถุงเงินเหยียบให้อยู่เลยนะ
เอา เออ
ถุงเงินก็จะเหยียบให้อยู่นะพ่อไหว
เออ
อืม
ถุงเงินรู้ไหมที่ว่าถุงเงินตกเตียงที่ว่าตกพ่อไหวอุ้มถุงเงินขึ้นมา
เออ
ถุงเงินไปนอนถุงเงินไปนอนกับพ่อไหวใช่ไหม
ใช่ใช่
ถุงเงินไปนอนกับพ่อไหวถุงเงินก็นึกว่าถุงเงินนอนข้างล่างใช่ไหมพ่อไหว
อืม
แล้วพ่อไหวอุ้มถุงเงินขึ้นไปนอนตรงเตียงพอดี
ครับ
ขึ้นไปนอนใช่ไหมนอนใกล้ๆพ่อไหวนั่นแหละ
อืม
ถุงเงินก็ ว่าถุงเงินฝันนะ
อ่ะ
ฝันว่า มีแม่พี่หนุ่มอ่ะ
อืม
แม่พี่หนุ่มก็เข้าไปกับ ลูกเขาแล้วก็มีแฟนเขาด้วยนะแม่พี่หนุ่ม
อืม อืม
ใช่ใช่เขาบอกให้ถุงเงินเรียกแม่ถุงเงินก็บอกเอ้า เรียกแม่ได้ยังไงเรามีแม่คนเดียวแต่ไม่เฮียงนะ
อืม
อืม
อ๋อไม่เป็นไรเรียกแม่ได้แม่ไม่ได้มาหาพ่อไหวมาหาพี่หนุ่ม
อืม อืม
ไม่ต้องไปหวงหรอกเราไม่เอาหรอกพ่อไหวก็
อืม
ไม่เฮียงแล้วเราจะไปหวงทำไมเราจะไปเอาทำไม
อืม
เรามาก่อนนะ
อืม
จะมาหวงเราได้ยังไง
เออ
แม่พี่หนุ่มมาอย่างนี้เขาบอกว่า
เออ
เรามาหาพี่หนุ่มพี่หนุ่มอยู่ไหนพี่หนุ่มไปอยู่กับแม่เฮียง
ครับ
ไปอยู่กับแม่เฮียงแล้วตอนนี้ถุงเงินก็ เขาก็บอกเรียกถุงเงิน
อืม
เขาบอกว่าเขาบอก เนี่ยถุงเงินเรียกถุงเงินอย่างดีนะ
อืม
ถุงเงินทำไมเขารู้ชื่อถุงเงินก็ไม่รู้
อืม
เขาบอกว่า
อืม
ถุงเงิน แม่จะบอกเลขหนูนะ บอกว่า36อ่ะ
โอ้
พี่หนุ่มบอกเลขถุงเงินบอก36
โอ้แม่พี่หนุ่มบอกเลข36ว่ลูก
36
อืม
ครับแม่พี่หนุ่มบอกเลขถุงเงิน36เขาบอกเป็นแม่พี่หนุ่มนะคนสูงสูงนะ
อืม เออ
อืม
เออ
สูงสูงนะ
อืม
คนสูงสูงผมสั้นๆนะ
อืม
ใช่ไหมไม่รู้นะแต่ผมเขาเรียกว่าเป็นแม่พี่หนุ่มแต่ผมก็เห็นแบบนั้น
อืม เออ
คนสูงสูงแล้วก็ผมสั้นๆ
อืม
อ๋อ
ตัวเขาไม่
อืม
สูงนะ
เออ
ตัวเขาตัวไม่สูงเหมือนพ่อไหวนะ
เหรอ
ตัวเขาน่ะใช่แต่ลูกเขาตัวเล็กๆมาด้วย
อืม
อืม
เออ
แล้วก็มีลูก
อืม
ด้วย ก็มีลูกนะเขาลูกเข้ามาด้วย
เออ
มาด้วยกันเขาบอกมาหาพี่หนุ่ม
อืม
แต่เขาหัวเขาไม่สูง บอกว่าเขาก็บอกเลขถุงเงินบอก36
อ๋อ
อ่ะ
แล้วก็ ที่ว่าพ่อไหวอุ้มถุงเงินขึ้นตกเตียงใช่ไหมพ่อไหว
อ่า
ยังไม่บอกพ่อไหวใช่ไหม
ยังเลยลูก
หืม
ตอนนั้นถุงเงินก็นอนข้างล่างพ่อไหวก็ปูผ้านอนให้ถุงเงินปูที่นอนให้ถุงเงินนอนข้างล่าง
อืม อืม
ถุงเงินก็ว่าถุงเงินนอนข้างล่างแล้วทำไมถุงเงิน ฝันนึกว่าฝันไม่ฝันนะแต่นอนกิ้งเหมือนเรานอนข้างล่างใช่ไหมพ่อไหว
อืม
อืม
กิ้งไปพลิกตัวไปน่ะ
อืม
พลิกตัวไปนะ
อืม
พลิกตัวไปนึกว่าหมอนข้าง ถุงเงินก็ไปกอดใช่ไหมกอดก็หาหมอนข้างไม่เจอน่ะ
อ่ะ
อืม
พ่อไหวหาหมอนข้างที่จริงพ่อไหวเอาไปกอดไว้ไม่ให้ถุงเงินกอด
เหรอโอ้
หมอนข้างใช่
เออ
พ่อไหวไปกอดหมอนข้าง
เออ
ถุงเงินก็จะกอดหมอนข้างมันไม่เจอก็หาหมอนข้างเตียงตกเตียงมันเอ๊ะเลยนะพ่อไหว
เหรอ
อืม
รู้ไหม
เออ
ถุงเงินบอก 820
อืม
อืม
แล้ว820 720นี่แหละพ่อไหว
อืมตัวไหนลูกตัวไหนเอาชัดๆลูก
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
อืม
มันก็พูดวันนั้นมัน8ถึง7นะ8ถึง7นะ7 8 8ถึง7 720
นะอืม
อืม อืม
720 820หรอพ่อไหว
อืม
ถุงเงินพูดอยู่กับพ่อไหววันนั้นพ่อไหว แกล้งพูดลูกหรือเปล่า
อืม
เอา ต้องถุงเงินพูดเองนะถึงจะชัดเจนลูก
พ่อไหวต้องแกล้ง ถุงเงิน
อืม
หลอกถามถุงเงินหรือเปล่านะ
โอ้ยไม่ได้หลอกถามหรอกลูก
หลอกถามถุงเงินบอกพ่อไหวไปแล้ว
ก็ เออพ่อก็จำไม่ได้เหมือนกันน่ะ
น่ะ เออ
820 720นี่แหละถุงเงินก็จำไม่ได้
อืม
โอ
เหมือนกัน
อื้ม
แล้วก็ ถุงเงินนะ
อืม
ถุงเงินจำได้นะ
อืม
ก็720นี่แหละถ้ามัน 820ก็720นี่นะ
อืม เอา
อืม
เอาตัวไหนลูก
ตัว
720หรือ820 ลูก
นี่แหละ พ่อไหว
ฮะ
ก็สองตัวนั่นแหละปะ
เนี่ย
อืม
อย่างนั้นแหละ
อ่ะเผื่อ
ก็จำได้แค่นั้นน่ะ
หลักร้อยเนาะ ขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับ ครับ
อืมเพราะว่าหลักหน่วยหลักสิบตัวเดียวกัน
อืม
ก็เดี๋ยวใกล้ๆสิพ่อไหวก็ขึ้นบ้างลงๆบ้างดิ
นี่
พ่อไหวนี่ซื่อจริงนะ
เออ
โอ้
โอ้
ยว่าบ่รวยน้ำมูกเจ้า
เออ
พ่อไหวนี่ลูกพูดอะไรไม่เคยฟัง
เออ
แล้วก็ไม่เคยก็ถามอยู่นั่นแหละ
เออ
ถุงเงินพูดอะไรก็ไม่เคยตามถุงเงินเห็
เออ
เออ
นไหมล่ะ
เออ
ให้มีบ้านกับเขาไหม
โอ
เออ
เป็นไง้
ยลูกโอ้ก็นั่นแหละลูกอืม
เออ
ก็มีแต่ว่าลูกบอกจะเปลี่ยนเรื่องใหม่นะจะเปลี่ยนอะไร
เออ
ด่าลูกอีกต่างหากน่ะ
เออ
เออ
ไม่เคยฟังเลย
เออ
เอาไหนว่า
ถ้าซื้อถุงเงินนะพ่อไหวมีบ้านแล้วจะไปรอกับพี่ทิพย์ทำไม
โอ้ เออ
ไหนว่าเบิ้ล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 อะไรล่ะถุงเงินถุงเงินเบิ้ลอะเ
เออใน
เหรอ
ขาจะเปลี่ยน
ลูกว่าถุงเงินไปกองสลากนะลูก ยังไม่ได้พูดนะ
ใช่เขากองสลากเขาบอกเบิ้ล
อืม
เงินเขาบอก00ถึง99เลยสิ
โอ
หน่วย้
ไม่รู้อ่ะเขาไม่บอกว่าตัวไหนเขาบอกว่าเบิ้ลน่ะ
อืม
ว่า
เงินก็บอก00ถึง99
โอ้มันจะบอกเยอะเถอะลูก00199
ว่า
ไม่รู้สิเขาพูดอย่างนั้นน่ะเขา
<laughs>
เออ
บอกจะเปลี่ยนเป็นเลขเบิ้ลน่ะ
ว่าเบิ้ลสิ
มันไม่มองไม่เห็นเลยลูก
มันยังไงล่ะเขาไม่เจาะจงว่า เอ้าเขาไม่เจาะจงบอกตัวนั้นตัวนี้นะ
เออ
อืม
ไม่เจาะจงนะพ่อไหวเขาบอกว่าจะเปลี่ยนเลขเบิ้ล
อืม
ของเงินก็บอกแบบนั้นแล้วแต่คนจำชอบสิ
อืม
ก็เบิ้ลเลขเอาเลขหลักตัวเบิ้ลดิ
อืม อืม
ก็ไปซื้อตัวอื่นก็ซื้อเบิ้ลไปเลยสิ
อืม โอ้
โอ้
รูดเลยเหรอ
รูด00199เลยบ่ลูก
ครับ
โอ
ป้าดจะมีเงินไปซื้อบ่ลูกคือหลายตัวแท้
<laughs>
ก็ได้ยินอย่างนั้นน่ะเขาพูดกันน่ะเขายังไม่ได้บอกว่ามันออกเบิ้ลตัวไหนน่ะแต่ถุง
เออเออ
อืม
เงินชอบตัวนี้นะรู้ไหม
ชอบตัวไหนลูก
หึ
ถุงเงินชอบนะ
ไหน
แต่ว่ามันจะออกไม่ออกไม่รู้นะ
อืม
ถุงเงินบอกว่า เอา เอา55กับ99ไป
โอ
เอา 5กับ99นะ
้
55กับ99
ครับถุงเงินชอบอ่ะ
โอ้
ไม่รู้นะ55 กับ99
อืม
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 55 กับ 99
55 กับ 99
อืม
อืม
แต่เขาบอกว่า เขาจะเปลี่ยนเบิ้ลแต่ถุงเงินชอบตัวนี้นะ
อืม
อืม
ไม่รู้จะออกไม่ออกไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าจะเปลี่ยนเบิ้ล
อืม
เขาจะเปลี่ยนเบิ้ลถุงเงินก็จะให้เขารูด00ถึง99
โอ้
อืม
ไม่เขาไม่บอกอ่ะเขาไม่
เออ
อื
เจาะจงบอกว่า
ม
เนี่ยจะออกเบิ้ลตัวนี้นะก็ไม่บอกถ้าตรงนั้นก็นะ
อืม
เอียงหูฟังเอียงเมื่อไหร่มันก็ไม่พูดกัน
นะ อื
อืม
มันบอกจะเปลี่ยนเลข
ม
จะเลขอันให้เขาซื้อไปเยอะๆ
เออ
ให้เขาซื้อเราจะเปลี่ยน
อืม
ไปเรียกเบิ้ลเขาพูดอย่างนี้
อืม อืม
เอาแล้วบอกว่าวันที่ปู่ดำมาจับฉลากอ่ะ มากี่คนนะลูก
ก็มา5 คนไงพ่อไหว
เออ จับวันที่เท่าไหร่นะ
จับวันที่8นะ
อืม
อืม
ก็จับวันที่8ใช่ไหม
อืม
อืม
ก็จับวันที่8 ก็มี
อืม
เดี๋ยวนะ มียายทุม
อืม
ก็ยายใบ ปู่ก้วง ปู่ดำ
อืม
ก็ถุงเงินไง
อืม
ให้พี่หนุ่มจกพี่หนุ่มไม่จกถุงเงินก็เลยจกแทนพี่
เออ
วันนั้นไง5 คนนะพ่อไหว
เออ
5 คน ถุงเงินก็เลย ได้ทุมได้ถุงเงินไม่ได้
เออ เออ
นะ
เพราะว่าถุงเงิน อันนี้กันแล้วไม่ได้ยายทุมชนะถุงเงิน
เออ โอ้ยายทุมได้คนเดียว
ครับยายทุมได้คนเดียว
อืม มีเลขยายทุมที่เขียนเป็นตัวสีแดงใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืม
พี่หนุ่มเขาเห็นเขาเป็นคน
อ๋อ
เปิดแล้วก็เขาก็ยกขึ้น
อ๋อพี่หนุ่มเป็นคนดู
ครับ พี่หนุ่มเป็นคนดู
อืม อืม
ก็เลยพี่หนุ่มยกขึ้
เออ
นให้คนให้ดูกัน
อืม
ครับ
เลขกองสลากเขาบอกให้เบิ้ลเลยลูก
ครับเขาบอกให้เบิ้ลเขาบอกว่าจะเปลี่ยนใหม่เขาจะเปลี่ยนเลขเบิ้ล
เออ
รู้เปลี่ยนล่างเปลี่ยนบนของเงินไม่รู้นะแต่ว่าเขาบอกว่าจะออกเบิ้ล
เออ
อืม
จะเปลี่ยนเบิ้ลนะพ่อไหว
เออ
ไม่ยังครับไม่ยังครับ
เออ
ให้ถุงเงินขอเข้าหน่อยได้ไหมจะคุยกับพ่อล่ะ
เออ
ถุงเงินคิดถึงพ่อจะให้ถุงเงินคุยกับพ่อได้ไงเงินบอก เข้านะให้ไม่ยังหายดีก่อนไม่ยังเข้าให้เข้า
อืม
ไม่ยังไม่ได้ห่วงหรอกลูก
อืม
ของเงินแม่เฮียงรักของเงินอยู่เพราะว่าแม่เฮียงไม่สบาย
เออ อืม
เขาก็ให้แม่เฮียงก็ให้หายก่อนแม่เฮียงจะให้เข้าลูก
อืม
แม่เฮียงไม่ได้ห่วงหนูนะ
อืม
ให้แม่เฮียงหายก่อนได้ไหมครับแม่เฮียงไอแล้วก็เป็นไข้ด้วยแม่เฮียงพูดอย่างนี้
เออ เออ
ให้แม่เฮียงหายก่อนได้ไหมมันก็จะสูนให้แม่เฮียงนะสูนยังไงต้องสูนให้แม่เฮียงมากเลยทุกวันบอกสูนอะไรลูกสูนอะไร
อืม
04แล้วดิ
อืม
04นะ
เออ
ถุงเงินไปบอกป้าพรว่าซื้อ0440เลย
เออ
ป้าพรบอกได้ได้ได้ถุงเงินไปกระซิบหูป้าพร
เออ
กระซิบหูป้าพรถุงเงิน ตัวนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ถุงเงินศูนย์นี่ไม่เฮียง
อืม
ถ้ามาศูนย์นี่ไม่เฮียงมาพูดให้ป้าทำไมอย่างเงี้ย
อืม
ป้าพรพูด
อืม
พรบอกว่า ทำไมไม่บอก บอกไม่เฮียงไม่เฮียงไม่บอกไม่